สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดพี่น้องนะครับอ่าการที่คนเฮานะครับสิดังนะครับอ่าสิแรงครับพี่น้องก็มีคนอิจฉาตาร้อนคือเก่าครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับมีแต่คนชื่นชมคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคแล้วก็แห่มาเบิ่งกันเยอะมากนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็มีอ่าบางคนบางกลุ่มนะครับ บางฝ่ายครับพี่น้องที่ยังอิจฉาตาร้อนบ่รู้สิแซะหยังครับอ่าล่าสุดนะครับแซะแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ บอกว่าอ่าจังไรอีสานเสื่อมสังคมสกปรกเสื่อมเสียศิลปะลูกทุ่ง หมอลำอุบาทว์อ่าลามกอนาจารไปทุกที่ทุเรศสันพี่น้องนะครับ คนนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าอ่าวิจารณ์ของน้องเจนนี่ครับพี่น้องนะครับอ่าที่น้องเนี่ยขึ้นเวทีไปร้องเพลงนะครับ แล้วก็มีการแต่งตัวลักษณะแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ บอกว่าเสื่อมเสียนะครับวงการหมอลำนะครับทุเรศประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับก่อนหน้านี้ก็วิจารณ์คนเบิ่งหน่อยแน่ วิจารณ์ว่าโตเกียวมิวสิกเนี่ยอ่าหมดยุคแล้วนะครับ แล้วก็หมดอ่ากระแสแล้วประมาณนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าอ่ากระแสเนี่ยก็คือดังข้ามปีครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บ่รู้จักสิแซะหยังนะครับ ก็เลยมาแซะการแต่งตัวของนักร้องนะครับ พี่น้องนะครับป๊าดเกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ หาหม่องแซะครับ หลังจากที่คอมเมนต์มาแบบซี่นะครับ FC โตเกียวมิวสิค FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยบ่ทนครับพี่น้องนะครับ โดยเฉพาะเพจบักเปียก เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับพี่น้องเพิ่นเห็นเพิ่นก็เอามาฟาดแบบซี่นะครับ เพิ่นก็บอกว่าป้านะครับ งานแสดงงานโชว์ท่าเต้นก็ทำแบบนี้บนเวทีนะครับ แต่ชีวิตจริงของน้องเนี่ย แต่งตัวดี มิดชิด สติก่อนคอมเมนต์ หลานพึ่ง สมัคร Facebook ให้หรอนะครับพี่น้องนะครับปักเปียกเพิ่นฟาดกับแบบซี่นะครับ แล้วก็มี FC โตเกียวมิวสิกเขามาฟาดกับพร้อมครับพี่น้องนะครับ คนนี้ก็ฟาดกับแบบซี่บอกว่า เขาทำการแสดงให้คนดูเจ้าก็เข้าใจอ่าแน่สติเด้อยายนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่า ป้ากลับหลุมไปค่ะ การแสดงบ่เข้าใจเหรอป้าปึกแท้นะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าน้องเจนนี่สวยมากนะครับพี่น้องนะครับ แล้วคนหนึงก็ออกมาบอกว่าบ่มักก็ไปลงหลุมรถป้านะครับ ป้าพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับวิจารณ์ผิดหม่องผิดที่นี่ถือคอมเมนต์ฟาดกับแบบซี่ครับพี่น้องนะครับอ่าหลังจากที่ฟาดกลับก็เงียบไปครับพี่น้องนะครับ อ่าน่าจะเป็นเพจอวตารครับพี่น้องเพจนี้นะครับบ่ระบุตัวตนนะครับอ่าแต่เขามาแซะเขามาอ่าว่าแบบซี่เนี่ยมันก็บ่คือครับพี่น้องนะครับเพราะว่าการแต่งตัวเนี่ยน้องเจนนี่ก็แต่งตัวก็เรื่องปกติครับพี่น้องนะครับเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ทางต่างประเทศเกาหลีทั่วโลกเขาก็แต่งตัวแบบแต่งตัวลักษณะแบบซี่ก็มีครับพี่น้องนะครับ นั่นล่ะครับหนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับพี่น้องทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารมาเพิ่มเติม เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ